กูลงไม่ได้
Yeah มาหาผมแล้ว Yeah what's up what's up what's up ฟันแหละ
เริ่มเครื่องบินมึงจะไปไหนของมึงครับ
Yeah alright
เอ้ยเครื่องบินไปไหน เครื่องบินมันขยับเองอะ
กูว่าแม่งตายพร้อมเครื่องบินแน่เลย Hey that is พง พงอยู่ข้างบน
พงอยู่ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมบ้านเนี่ยกูเนี่ยอยู่กับพงที่เดิมอ่ะ
งั้นผมเดี๋ยวผมจะไปหาพงแป๊บหนึ่งเอ้ยรถได้ยังเนี่ย
รถกูไม่มีล้อ
เอาแล้วคุณเอาล้อไปไหนนะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับ
อ่า งั้นคุณฟ้องเข้าไปหาในเมืองเลยครับ
ไปพ่วงไว้กับฮอไป
ฮะ
เฮ้ยมันปลอดภัยที่สุดแล้วถ้าพ่วงกับฮอ
ไม่ ถ้าแม่งเบิ่มแม่งก็ปามผมเหมือนกันนะจ๊ะ
ไอ้บึ้มเนี่ยไอ้ไอ้อีรถมอไซค์มันจะไม่บึ้มเว้ยแต่ฮอจะบึ้ม
เจอจักรยานอย่างเงี้ย
เก็บเดี๋ยว
ถามว่าขับได้ไหมไม่ได้ โคตรมีประโยชน์
เดี๋ยวผมผมไปหาพงก่อน
มึงขับเป็นแล้วเหรอ มารับกูไปด้วยดิ
รับกูด้วย
เงี้ยว
พงพงอยู่ไหน
ผมขับเองมา
พงอยู่ไหน
ผมพาไปหาพง
เฮ้ยเออ
บอกให้ลงมา
<laughs> ทำกับกูดีๆได้กูไม่ดื้อหรอก
บอกให้ลงเอาเอาแวบแวบแวบ
เอา
แม่งเสียเวลาใช่ไหม
กดผิด
กดจีไป
เฮ้ยบอยแบนด์
เฮีย
อ๋อพง
กูว่าแม่งจะขี่รถตายเลยเนี่ย
อ๋อพงอยู่ในเมืองใช่ป่ะ
ในเมืองอะไรล่ะ
นั่นน่ะเห็นป่ะน่ะพงอยู่ในเมืองใช่ป่ะ เออใจเย็นใจเย็น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณคุณอย่าเลียนแบบผมดิ
เอ้ยมีเทนท์โอ้ย
ก็ไม่อยากเลียนแบบนะครับ ถอนเต็นท์มันเลยสะสมเต็นท์
ถ้าไม่เจ๋งนะผมนี่ทำไม่ได้นะครับ
กูก็ไม่อยากจะทำหรอกครับ
เป็นการเสี่ยงชีวิตอย่างน่าอนาจใจนะครับ
เออจำได้มันน่าจะมีร่อง
พงพงพง
หมายถึงล้อเจอล้อ
เก็บ
เจอรอเหรอ
เจอล้อแล้ว
แม่งไม่อายเนอะหน้าด้านจริงนะ
โอ้ย
ไม่ไป
กูดิกูกูอายอ่ะ
เออเออเออ
ลงดีๆ
เอออย่างนิ่มอ่ะ
ถ้าเป็นชันแหลมๆแบบตรงๆอ่ะอย่าลงดีๆนะครับต้องลงแบบพุ่งลงไปครับ เอ้ยข้างล่างมีพงไหมเอ้ยมีมีรถไหมอ่ะรถมอไซค์อ่ะ ตรงเห็นไหมตัวเอสอ่ะ
แวะหน่อยแล้วกัน
เอ้ยมันใส่ยังไง
มันใกล้ดี
อย่าเพิ่งใส่
เก็บปั๊มก่อน
เอ้ยผมอยากทำซีรีส์แบบลุงพีอ่ะ แบบเป็นการ์ตงการ์ตูนหนังอะไรอย่างเงี้ยเออเท่ดี
มีอะไรทำบ้าง
กูเคยคลิปตั้งนานแล้วกูไม่เคยทำสักที
อังเคิลพ่อควัต
เอาเอาคุณไปไหนอะ
แวะดูมอไซค์ แล้วมอไซค์ไปยังไงวะ
กูงง <laughs> คุณคุณผิดทางแล้วเลี้ยวขวาครับคุณ
รัดสนาม
เออเออเออ
ไง ตรงไหนวะ
กูกลืนน้ำลายเลยนะครับข้างบนนะครับ
เอือกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
มีคนหรือเปล่า
ไม่สนกูจะเอารถ
เจ้ามีคนแถวนี้หรือไม่
เฮ้ยรถกู รถกูรถกูรถกูไอ้บอยแบนด์อีกแล้ว
โอ้ยเย็ดเค ตัวเต้นตัวเต้น เฮ้ยล้อสองเอนจินหนึ่งขนเข้ารถเร็ว
เฮ้ย มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่
ไหนวะ ไหน
ไม่ตรงเนี้ยมีคนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปรับคุณฟ้องมาก่อนมาเอา
อันนี้หอใครเนี่ย
เอา อ๋อนั่นฮอของเราไงที่เจอ
อ๋อ
เชี่ยวอะไรใส่ดี
ล้อใส่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่เดี๋ยวดิเอาไปปั๊มก่อนคุณนี่รีบร้อนจังเลย
มึงบอกมีคนอยู่กูระแวงเลยเนี่ย
ไม่ตรงนั้นมันเป็นฐาน
กูเนี่ยระแวงกว่ามึงอีกครับอยู่ตรงเต็นท์คนเยอะเลยเนี่ย
มันเป็นฐานทัพลับคนไง ถ้าไม่มีแมปแบบเรามันไม่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นหรอก
ปาไปสอง จินสองแม่ง
เดี๋ยวเราจะให้คุณฟ้องขี่รถใหญ่
ฮะ
ไอ้สี่ไอ้ไอ้คันนั้นขี่ง่าย
ง่ายแต่ของเยอะนะ
กูกลัวคว่ำอ่ะกูไม่อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่รถใหญ่นะสี่ประตูอ่ะสีแดงอ่ะ
นั่นแหละ กูเอาของยัดเต็มเลยเนี่ย
กูไม่อยาก กูไม่อยากขี่เลยแหละคันนั้นอ่ะ
มันขี่ง่ายนะคุณ
อินจินแม่งอย่างเยอะอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
กูมาแล้ว
เฮ้ยอินฟราเรดสามอันสำหรับเราสามคน
มาเฉงโอ้สามเต็นท์คือสามคนนี่เองครับรอดักคิวไหมครับ
อินฟราเรด เฮ้ยมีสี่เต็นท์
อ้าวสี่คนแล้วชิบหายแล้วกูไปแล้ว
มีอลิสแท็กสอง ในรถนะ เฮ้ยแต่มันเป็นบ้านน่ะน่าอยู่นะ
มันน่าจะนอนได้นะ
ยังไม่มาหากูอีกเดี๋ยวซอมบี้กระทืบกู
คอมแบทช็อตกันเก็บ
วางเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวจะเอาเอารถออกมาก่อนดีไหม
มา
ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ
เฮ้ยมากันเร็วๆดิ
เดี๋ยว เฮ้ยใคร
ระแวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้คุณฟ้องไปเก็บเอารถสีแดงมาก่อนไง
สีไอ้ที่อยู่กับผมอะนะ
เออไอ้สี่สี่ประตูอะ
นั่นแหละของเต็มเลยนะ
เออจะ จะให้คุณฟ้องมาเก็บก่อนมาเอามาเก็บไว้ที่นี่ก่อนไง คุณฟ้องคุณ
ของเต็มเลยเนอะ
คุณฟ้องกด G ตรงรถ
ถึงกูจะไม่ชอบแต่กูก็ยังรันเล่น
รถรถมอมอไซค์สีฟ้าก่อนนะครับ กด G ขึ้นมาเลยครับ กด G คือการซ้อนรถนะครับ
เฮ้ยข้างบนมันยังมีนี่อีกนะไวฟงไวแฟนอ่ะมันเป็นแหล่งอารยธรรมชั้นสูงเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดนโดน
เออบอกไว้ก่อนนะถ้ากูตายช่วยเฝ้าศพกูด้วยนะ
โอ้
เอิ่มอาจจะไม่ได้เฝ้าก็ได้นะ
เนี่ยครับกูมาหาเนี่ยครับ
อาจจะแบบเอิ่มโดนเอิ่มใครใครอะไรมา
โลโล
ขี่รถมาเหรอ
โลรถเที่ยลอยอยู่บนฟ้า
ไหนวะ
โล
ผมเออคุณขี่ฮอไปเดี๋ยวผมผมขี่ไม่เป็น
โอ้โห
โลซับ
แล้วฮอลำนั้นล่ะ
ไม่รู้เลย
Who's at area
เอ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยดำน้ำเหรอ
ชิบหาย
เอ้ยเดี๋ยวมันจะมีคนมา area ห้าหนึ่งนะ
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ มึงพากันดำน้ำทำไม มาขึ้นมา เร็วกูขับไม่เก่ง จริงๆ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง
ไม่ใช่อะไรกูกูกูกดกูกดไอ้นี่ไม่ทัน
นิ่งนิ่ง
ไหนอะฮออยู่ไหน
อย่างเงี้ย
แม่งยัง
ไหนวะ
เดี๋ยวกูหาที่ลงจอดก่อน
กูล่า
บนบนบนไปบนบนบนเนินเนิน
คุณเห็นผมไหมล่ะผม ผมกิ้งลงรถเลย
เนินบน
ผมแม่งผมแม่งล้มเลยแหละเมื่อกี้
<laughs> คุณฟ้องคุณฟ้องวางล้อดิวางล้อวางล้อ
มาเร็วบนเนินเร็ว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 
ไหนวะอย่าเพิ่งวางนะ
อืม
ไอห้าเอ็ดจะมีคนมา
มาดิไหนกระทืบอะ
กด G นะอย่าทะลึ่งกด F นะ
จะกระทืบคนเนี่ยอยากกระทืบคนมากเลยแก้แค้นกับรถที่หายไป ได้ข่าว
มึงจะตามรถเราไอ้นี่ไปทำไม
ดันฮอ
น้ำมันไหลนะกรุงเทพนะ
เอาไปไหน
ไปไปเอาหน้าอัดประตูไว้ก่อน
เอาเอาเอาไปไหนวะนะเอาเอาเอายางเอาเฮ้ย
เอาหน้าอัดประตูแล้วค่อยขึ้น
มันเดินเอง
ฮอมันปักเนี่ย
มันเดินเอง มันเดินเองเอ้ยหยุด เอ้ยหยุดอ้าว
เอ้ามึงมาติดตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ เอาแล้วแม่งไม่เปิดประตูอะ
มันเปลี่ยนโมเดลไง
โอ้แม่งเพิ่งเคยขึ้นหอครั้งแรก
กูว่า ตายหมู่อะ
This is อย่าอย่าคือบินสูงสูงบินสูงสูง เออผมลืมวิธีขี่ฮอไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ผมพอได้ครับช่วงนี้ขี่บ่อย
โอ้โหทำไม
กูตายบ่อยเพราะฮอเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะ สี่ล้อเอ้ยสี่ประตู
กูกูยังจำได้นะว่ากูไม่มีร่มชูชีพ
เฮ้ยร่มชูชีพมีนะ
ทำไง
ในในไอเนี่ยสักคันหนึ่งอะที่ไหนสักคัน
เออลงเนี่ยครับ
มันต้องลงแบบ
กูจะลงไปเก็บของครับ
ถ้าแม่งไปฟันกับต้นไม้นี่ไม่ไหวอ่ะ กูตายแน่นอนอ่ะฟันกับต้นไม้
ฟันต้นไม้ไม่เป็นไรอย่าฟันหัวกูก็แล้วกันนะครับ
ไม่ใช่ไอวีนะฟันตัวอะไรก็ได้ งั้นกูเอามาหมดเลยครับ แทบหมดนะ
เอ้ยผม
รีมูฟเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมทิ้งขวานก่อน
ตบไปแล้วหนึ่ง
ผมทิ้งขวานแม่งเกะกะชิบหาย
อ่ะนี่
ได้เวลาโดนรถอลิสแพ็ค คอมแบท
อันเนี้ย อยู่เนี่ย
กูได้มอไซค์ดีๆก็ดี
อืมตัวกูก็
เอ้ยแล้ว
ไม่ใช่จะว่างๆนะครับ
เอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มมาปั๊มมาปั๊มมาปั๊มเอามาปั๊มเอามาปั๊ม วางวางเออวางวาง
ล้อเหรอ
ตัดตัดตัดภาพหน่อยดีไหม
ไม่เอาเอ้ยเดี๋ยวผมไปตัดเอง
เออ
ไม่รู้ได้ป่ะนะ
ได้ไหมนะ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคนมา
เอ้ย ได้โอ้โห ผมไม่มีแบบแบบอันนี้แบบคุณอะ
นั่นไงแม่งฟึดหายไปเลยอ่ะ เซิร์ฟมึงแรงเกินอ่ะ ไปเถอะไปเถอะมีสำรองอยู่ในรถสี่ประตู
เอ้ยมีเหรอ
อืม เอนจินสองล้อสองสามอัน
ยังยังไม่ให้กูเก็บอีก เดี๋ยวผมขี่คันใหญ่ไปดีกว่าคันเนี้ยคุณขี่คันแดงเลยคุณฟ้อง กูจะโดให้หมด
คันแดงเลย
กูถอนเต้นแม่งเลยจัด
มันไส้อะ
เฮ้ยข้างบนนู้นมีนี่อีกนะ
มีอะไร
มันมีไมเฟนอ่ะไปดูดิเหมือนมีอะไร
กูเอง
มีเมดิคิทอีกหนึ่งอัน
กูเอง
ตรงนี้มีเฮ้ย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 ชุด sniper
อะไรครับ ไหนครับ
หกชุด
เก็บให้หมด
ใช่ปะวะ ใช่ปะวะลองใส่ก่อน ชุดทหาร
แบบผมอะนะ
อ่าฮะหกชุด
เอาเอามาให้หน่อย
เก็บยัดอะเก็บหมดอะ
ข้างบนนี้ไม่มีซอมบี้ด้วยนะเจ๋งว่ะ
เต็นนี้ไม่มีอะไรแล้วกูถอนนะครับ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย
ใครใครเปล่าว่างเก็บเก็บเต็นท์ไปด้วย
เออไม่ไม่ว่าง
ไม่ว่าง เอ้ยเดี๋ยวเราว่างแล้ว
เออนี่นี่เอาชุดไปใส่ก่อนเอาชุดไปใส่ก่อน กูมิสนี่ปะวะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรครับ
กูระแวงเจ้าของนะครับ
ใครครับใครเจ้าของ
ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ้าของไอ้นี่หรือเปล่าตรงเนี้ย กูระแวงครับระแวงทุกคนที่เข้าเซิร์ฟ
คุณคุณระแวงใครเป็นเจ้าของครับบอกมาก่อนนะครับจามิดจูมิดเหรอ
เออ
มีใครเข้ามาปะล่ะ แบบที่อยู่ในที่เราเห็นในสายตา
ไม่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 ยัง
โอเคเก็บเต็นท์ละ
แต่มันอาจจะเห็นนะมันซุ่มไง
มันก็น่าจะยืนอยู่งั้นผมขี่ขี่ไปรอที่ทับนะ
อ่าฮะ แล้วเราจะไปอะไรตรงไหนมั่งอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีเลย เพราะว่าตอนนี้
หรือว่า
เวลาไม่มาก
ข้างบนมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยกูกูไม่กล้าลงแบบทางลัดวะ <laughs> กลัวพัง
ขับระวังที่สุดนะครับเฮ้ยคุณซ่อมก่อนพอนิดหน่อยก็ก็ต้องซ่อมอ่ะไม่ไหว ไม่งั้นไม่ได้
นี่ครับการขับรถที่ดีต้องถอน อันนี้นะครับรั้ว ดู
คุณฟ้องขับดีๆนะครับข้างในมีของเยอะ
อุ้ย เอ้ยนี่ นี่นี่นี่เออ เออเออ เออเป็นไงเป็นไงเจ๋งเจ๋งไม่เจ๋งทำไม่ได้
กลับมาไม่เหลือ
กลับมาเงือบแดกนะหาตัวคนทำอะนะกูเอง
It's me นะ
เดี๋ยวรอองศามากลุ่มเราจะแยก
เอิมถ้าเป็นคน เอิมไอ้คุณออยมา
สวัสดีครับ
อ้าวออยมาเร็ว
คุณนึกว่าไอ้สาวชีวิตยืนยาวซะแล้วนะฮะ
ๆเออ
สวัสดีครับดา
ตายยากนี่
แต่กูก็นึกถึงออย
โล โอฮิโปโอแฟ
อ่ะแบบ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 
พวกมึงโกง
เอิมนิวนิว
อะ
เติมเติมต่อเซิร์ฟไหม
ฮะ
จะเติมเติมต่อเซิร์ฟไหม เอามาทำซีรีส์เล่นเล่น
เอาไงก็ได้ เราเปิดได้เนี่ยนะหลาย่หลายหลายแบบนะ
แต ผมผมขอ ขอแบบ
Minecraft ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้นะ
ไม่จะเอาไหมครับ
อืมแล้วแต่ไงเราเปิดได้อยู่แล้ว
แต่ขอเงื่อนไขนะครับ ขอแค่ mod สองสาม mod ก็พอนะครับ
ทำทำไมตรงนี้เต็นท์มันเยอะจังเลยวะ
เอ้ยแล้วรถมันบั๊กเหรอ มอไซค์นอนที่พื้นกด F แล้วมันหายไปเลย
อ๋อร้อยยี่สิบแล้ว
รู้ได้ไงว่าเรายี่สิบ
แล้วพง
มัน
ไม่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 ใครจะไปถึงพงสักทีเนี่ย
ก็ไม่พากันไปสักทีนี่วะ
องค์ไหนวะ
เออ
พงอยู่บนไง
คุณไง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวไปเอง
ออยมาแล้ว
เดี๋ยวผมเอามอไซค์สีแดงไปนะ
ครับ
เอาแล้วคันใหญ่อ่ะ
คันใหญ่ก็ผมวางไว้นี่ไง
อืม
เนี่ยจอดไว้เนี่ย
ทำอะไรอยู่วะ
เล่น จี ทีเอ
จี ที เอ
ครับ คุณจะเล่นไหม
มาเร็วๆออย
กูมาโดของเนี่ยแม่งอย่างเยอะอ่ะ
ผมเอาล้อใส่โดยไม่ไม่บอกเหตุผลแล้วนะใส่ไปแล้วนะไม่บอกเหตุผลด้วยแหละ
เอาเถอะเอาเถอะ
ได้ได้แป๊บนึง
จันทีอีเหรอ เล่นจันทีอี
เออแล้วแต่จะคิด Black Hat
ไหนวะแบ็คโฮมแบ็คแฮท
ไม่ใช่เกิดมาตรงตรงนั้นเหรอ
กูโลพงโลซับพง
ผม ผมมีโรคอยู่อย่างหนึ่งครับเวลาเล่นใน จี ที เอ อะ เวลามีคนซ้อนหลังอ่ะมอไซค์นะจะพาคนล่ม ถามเนี่ยครับลองลองคิดเรื่องที่ผมแบบเอารถไปล่มอ่ะผมเคยเอาใครไปล่มบ้างครับ
หรือว่ามีกูคน
เมื่อกี้ก็กูอะ
คนเดียวผมขี่มันจะตายครับแม่แบบเสรีอ่ะ ขี่แบบใกล้พังอ่ะ แล้วใครไปอยู่ข้างบนวะน่ะ
จะจอดกับพงยังได้ไหมเนี่ย
เอ้ยใครอยู่ข้างบนกับพงอ่ะ
กูครับ
เอ้ย
หาที่จอดอยู่เนี่ย
ตรงนี้สงสัยจะไม่มีน้ำโอเค
ออยนี่ไม่มีมันญาติเลยเขาอัดอยู่
เออเขา
ไม่ไหวเลยเนี่ย
นะ
รถกูจะตกครับ
ลองแง่
ถ้าอัดนี่มันเจ็บนะครับ
แล้วมึงจะอยากอัดอยากโดนอัดไหมครับ
เออ
ออยบอกกูอยากโดนอัดถั่วดำ
กูไม่รู้กูขึ้นได้หรือเปล่าแต่ที่รู้กูโดดน้ำดีกว่า
การ โดนอัดมันเจ็บ แค่ไหนครับ
เฮ้ยเฮียอย่ามาลึกไอ้สัตว์กูระแวงน้ำ ฮัลโหลพงซับ ไม่เจอกันนานเลยนะพง
เอิมผมว่าผมจะพูดอะไรไปบางอย่างแต่ผมไม่แน่ใจว่าพูดไปเลยขอพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันแบบเอิมถ้าเต็นท์ที่กูไปโดเมื่อกี้นี้ก็เป็นคนไทยก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครคล่องก็บอกนะคนไทยที่ดูนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวเราเอาไปคืนบางอย่างนะฮะ
จะลงไปยังไงวะ
แต่กวนพวกคุณช
เอาคืนด้วย
่วย
แลกเลือดกันไหมครับ
เออคือว่าถ้า
เดี๋ยว
ไม่กลัวเล่ามาแก้อีอี
เอา
พงอยู่ข้างล่างนี่หว่า
กูเพิ่งคิวไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์ไม่ได้ยอดคิวเฮ้ยพงวัดซับมาอีกแล้ว
เอา พง ก็นี่อ่ะผมก็บอกอยู่พงอยู่ข้างล่างนี่หว่า
พงอยู่ข้างบน
เอา
อยู่ข้างบนกับกูเนี่ยครับ
ผมขอทิเก็ตวอคิว
เนี่ยพงแม่งมาเกิดที่เดิมเนี่ยกูได้สองรอบเลยแต่มันขึ้นแค่คิวเดียว
ไหนอะพง อ๋อตรงตรงนั้นเหรอ ตรงไหนอะ
เอ่อตอนนี้พงไปเกิดที่เมืองสี่ซ้ายสี่หรือเท่าไหร่ไม่รู้ว่ากูลืม
กูจะคิว
ให้กูคิวบ้าง
ก็มันไม่ได้ยอดอะเมื่อกี้เนี่ย
เออเดี๋ยวนะเออโอเคโอเค
เชื่อมไปฮอไหมรถ
เอาดีๆนะไปหาพงนะ
เออฮอเชื่อมปลอดภัยครับ แต่คุณต้องกด X ลงก่อนที่มันจะไอ้นี่อะเชื่อมมาแล้วเหรอ
ยัง
เชื่อมดิ
มาเอารถมาด้วยปะมาเอารถด้วย
เชื่อมแล้วครับ
Yeah
นี่อยู่นี่
low sub
พอกูจะลงกูกด
จะให้กูแบกไปจะขนาดนั้นได้ไงนะครับ
X เลยนะ
ถึงมันจะแบกได้ก็เถอะ
ให้กูขับ
ไม่พังก็บ้าครับอย่างเงี้ย
เออมันลุ่มล่ามไง
คุณคุณฟงเอ้ย
<laughs>
คุณฟ้องคุณฟ้องมาขึ้นรถผมมาขึ้นรถผม
เอ้ยแล้วคันแดงอ่ะ
ปล่อยแม่งอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาเอาหรอก
เฮ้ยของเยอะ
ไม่มีใครมาเอา
ของเยอะนะ
ไม่มีใครมาเอา
มีกูนี่ไงคนนึงอ่ะกูมาเจออ่ะ
เออ
เฮ้ย
งั้น
อะไรจ้าอะไรจ้าของเจ้าเหรอ
เอา
เฮ้ยตรงกูมีรถอะไรรถสปอนอ่ะ
What เดี๋ยวผมตอบเอง
มึงเก็บของไปมั่งก็ได้หรอกลงล้อเองจงเอนจินอ่ะ เสียดายนะ
วัก
เดี๋ยวพี่เมงครับ
ผมขึ้นละ
ไปดีครับ
กูเสียดายคันแดงอ่ะว่าแทนจะเอาไปซ่อนดี
มันไม่มีคนมาเอาหรอกครับเชื่อผมดิมั้ง เออ
นี่คันนี้ยังไม่มีคันมีที่คนเอาเลย
เขาถามว่าเราเป็นอังกฤษหรือเปล่า
ๆเออเดี๋ยวค่อยตอบครับเดี๋ยวผมตอบเอง You are English เฮ้ย อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ไหนอะ
อะไรนะ
กลมๆเหรอ
ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ข้างล่างโออ่ะ
มอไซค์
เอ้ยมอไซค์
Hello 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 hello
จะให้กูลงไปดูไหมครับ ตรงนี้ไม่ไม่มีบอกด้วยนะ
ไม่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 เป็นจุดสปาวหรอกนะ
ผมว่าน่าน่าจะ
คนเอามาซ่อนปะ
คุณกด X ลงไป
เป็น
ได้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นจุด
อุ้ย ตี ตีกับใบพัด
ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่คนเอามาไว้มากกว่า
นั่นแหละ
ไม่มิดหรอกนะไม่มิดหรอกนะสีฟ้าด้วยแหละ
กูมีโฮนะ กูเห็นหมด เดี๋ยว กูจอดก่อน
เรียบร้อยของคนนะ
เชื่อมมา เชื่อมมา เอาคันเล็กเชื่อมสองข้างคันใหญ่
คันใหญ่ไม่เอาคันใหญ่ไม่เอา
คันใหญ่ไม่เอาอ่ะมีของวะล่ะดูดิ
เอ้ยคันใหญ่เรามีแล้วไหมเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูของก่อนนะ
พาสต้าแคน
เออ medikit อันหนึ่งเก็บ แล้ว
รีพา
มันมีแค่นี้แหละไม่ต้องเอาคันใหญ่อะ
not in
กูกูลงไปกูมีเดี้ยงแน่นอนอ่ะ
English
โอเคเดี๋ยวผมเชื่อมกับเชื่อมกับคันสีแดงก่อนนะ
E แคน
โอเคเชื่อมเรียบร้อยครับ
Yeah English
ไหนครับไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวลงไป มองขึ้นมา
เออ คุณมาผมนะเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้พังผมไม่รู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วผมไปลานลานกว้างๆนะ
โอเค ไปร้านกว้างๆ
กูไม่ค่อยอยากจะเลี้ยวเลยครับกลัวพังมาก